ขอบคุณที่ทำให้ภรรยาของผมมีความสุขเฮ้ยอันนี้ส่งจากผัวแฟนคลับวะเนี่ย ขอให้สร้างผลงานดีๆอย่างต่อเนื่องนะครับจะรอติดตามนะครับผม buddy ของคุณเลขา buddy ของคุณเลขา ผัวเขาเหรอ เอา อ๋อถ้าเรียกใน ประชากรเยอะก็ buddy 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 แต่ถ้าเรียกที่บ้านเป็นผัวเขา ทำไมเขาไม่ส่งรูปมาวะอยากเห็นหน้าผัวเขาจัง ขอบคุณนะครับพี่
บัดดี้ของคุณเลยค่ะ แฟนเขาแอบส่งช่วงให้เหรอ โอ้น่ารักจังเลยขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณที่เอ็นดูบายด้วยขอบคุณ
ขอบคุณที่ทำให้ภรรยาของผมมีความสุขเฮ้ยอันนี้ส่งจากผัวแฟนคลับวะเนี่ย buddy ของคุณเลขา buddy ของคุณเลขา ผัวเขาเหรอ เอา อ๋อถ้าเรียกใน ประชากรเยอะก็ buddy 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 แต่ถ้าเรียกที่บ้านเป็นผัวเขา
เป็นไข้เป็นไข้ ตอนนี้เราก็เป็นเลิกงามยามดีเป็นหวัดด้วยฝนตกด้วยสตูไฟดับด้วยนะครับวันนี้
อ่ะมาแล้วตอนนี้ผมเข้าดูแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้ามาในเพจนุ๊กธนดลแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับกดแชร์เพื่อจะไม่พลาดคลิป เด็ด คลิปเด็ดแล้วก็สลับปลายเป็นผัวสลับนุกเป็นเมีย ไม่ใช่สลับปลายเป็นผัวสลับนุกเป็นเมีย ไม่ใช่สลับปลายเป็นผัวสลับนุกเป็นเมีย ไม่ใช่ให้เขา เอาปลายไปเป็นผัววันหนึ่ง แล้วในวันนั้นไปเสร็จแล้วปั๊บไปออกไปนุกก็ไปเป็น ผัวเขา แล้วออกไปวันต่อมานุกเป็นเมียไปก็นุกเป็นเมียเขานุกออกไปไปก็เป็นเมียเขาต้องพูดกระจ่างแจ้ง เกือบตายกู เกือบตายกู นุก ใช่ไหมวะ ฮะ ปายเมนุกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ นึกว่าเป็นปายเรา 2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยว ด่ากูซะเนาะด่ากูซะเนาะ
3 ทุ่มแล้ว 3 ทุ่มก็มีคนขับแล้วมีคนยกรถช่วยเลย
ค่ะ
ทุกวัน
ชาละวันคงที่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำพาลาเล่นคอนเสิร์ตมองหน้าเวทีบ้างก็ได้พี่ชายมองแต่พี่สะใภ้หน้าเวทีเห็นแต่กกหู จากน้องไอซ์คนของพี่นุก พี่กวางแฟนธนดลพี่กิ่งพี่เยาพี่จ๊ะจ๋าแฟนออฟก็มองอยู่ตลอดนั่นแหละหน้าเวทีนั่นนะ ไหว ก็มองอยู่ ก็มองอยู่
อยากสารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ขอบคุณกำลังใจจากขอบคุณนะครับ กำลังใจที่มอบให้กับพี่นุกนะครับขอบคุณนะครับ ไม่ผมไม่มันไม่ขี้มูกเลย อ๋อโอเคโอเคโอเค แต่ว่าเอาตรงแม่ไม่ค่อยอยากให้ไปทำแบบนั้นแม่บอกว่า มันเหมือนไม่ใช่ผู้ชายไปสิ เรา ก็เลย โอเค ขอบคุณมากครับแต่ว่าเดี๋ยว ถอดเสื้อเล่นบนเวที ต่อยมวยเสร็จจัดไปทำได้จัดไป แม่ไม่ว่าจัดไปเลย ที่เมื่อกี้ไอ้พูดถึงเรื่องดราม่า ล่าสุดมีไอ้ดราม่าอะไรนะดราม่าไอ้ กระโดดลง จริงๆผม จริงๆเซ็นเหรอไอ้เซ็นก่อนผมพูดก่อนอยากพูดเป็นคนที่ชอบพูด จริงๆไอ้ ปัจจุบันนี้ผมเป็นคนที่ไม่ใส่ใจเรื่องดราม่ามากๆผมไม่เสพดราม่าเลย แต่ล่าสุดไอ้ผมไม่ได้เห็นเขาดราม่าเห็น FC เรานี่แหละที่ออกไป เขาเรียกว่า ออกไปเม้นบอกเขาไปโพสต์บอกว่ามันเป็นอย่างนี้นะ นั่นแหละผมก็เลย หัวแหม ผม ไม่เข้าใจว่าเขาคิดได้ยังไงเลย FC เรามีแต่ผู้หญิงผมจะโดดลงไปคุบหัวผู้หญิงสิบ่ เขาน่าจะไม่เห็นนั่นแหละ เขาเป็นห่วงไม่แต่ถ้าเอาความจริงใช่ไหมล่ะ ความจริงบ้าผู้ใดจะไปกล้าโดดหาผู้หญิงเนาะ <coughs> มันไม่ขี้มูกหรอกแต่ว่า มันทรมานมากเลย ท้ายเดียว เอาใครจะเอามาช่วยช่วยเลย มันไม่กี่พูก เตะบอลน่ะคือที่เศร้าเลยอยู่ดอก คือมันจามสนายอยู่ว่ามัน อ่ะ